ด้วยประสบการณ์ด้านการแพทย์ ตัวผมเองให้คะแนนสูงสุดสำหรับผลิตภัณฑ์นมจากธัญพืชสำหรับสุขภาพกระดูกและข้อ Grand Vita ซึ่งเสริมสร้างสารอาหารโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องกระดูกและข้อ นี่คือผลิตภัณฑ์แรกในประเทศไทยที่มีส่วนประกอบสกัดสำคัญสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ และโปรตีนจากธัญพืชที่ได้มาตรฐาน Non จี เอ็ม โอ ซึ่งหมายความว่าไม่มีการดัดแปลงพันธุกรรมทำให้โปรตีนจากพืชธัญพืชนำเข้า Grand Vita นำเทคโนโลยีนาโนมาผสมผสานกับ Aquamin F แคลเซียมจากมหาสมุทรช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมแคลเซียมและฟื้นฟูกระดูกได้เร็วถึง สี่ เท่าเมื่อเข้าสู่ร่างกาย นอกจากนี้ยังมีสารอาหารสำคัญที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการสำหรับร่างกายเช่น โอเมด มูฟา เอ็ม เอส เอ็ม โอเมก้า สามหกเก้า ในความเป็นจริงสำหรับผู้ที่สุขภาพดีควรดื่มวันละ หนึ่ง แก้ว แต่ถ้าใครมีปัญหาด้านสุขภาพอาการปวดกระดูกหรือไขข้อ การเสื่อมสภาพข้อเข่าหรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ผมแนะนำให้ดื่มวันละ สอง แก้ว ทุกคนสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ Grand Vita เป็นวิธีเสริมอาหารที่ยอดเยี่ยม เพื่อเสริมสร้างคุณค่าทางโภชนาการกับร่างกายควบคู่กันในมื้ออาหารแต่ละวัน Grand Vita เป็นผลิตภัณฑ์โภชนาการที่มีสุขภาพดี ซึ่งผมได้ประเมินสูงในเรื่องส่วนประกอบนี้ ปริมาณสารอาหารนี้คุณภาพและความปลอดภัยต่อสุขภาพโดยรวมและสุขภาพกระดูกและข้อโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ Grand Vita ประสบความสำเร็จในการให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้จากปัจจัยต่างๆ ดังนี้ อย่างแรก Grand Vita เป็นผลิตภัณฑ์แรกที่ใช้แคลเซียมจากมหาสมุทร Aquamin F ซึ่งผมได้ให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ที่มี Aquamin F เนื่องจากถูกขนานนามว่าเป็นแคลเซียมจากมหาสมุทร มีปริมาณแคลเซียมสูงมากและมีแร่ธาตุหลายชนิดมากกว่า เจ็ดสิบ ชนิด Aquamin F ไม่เพียงแต่ช่วยในการพัฒนากระดูกและรักษาแผลในกระดูก ยังช่วยฟื้นฟูระบบกล้ามเนื้อกระดูกและไขข้ออย่างโดดเด่น โดยเฉพาะใน Aquamin F ใน Grand Vita ที่นำเข้าจากไอร์แลนด์ ซึ่งเป็นทะเลที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลก มีคุณสมบัติทางชีวภาพที่โดดเด่นเมื่อเทียบกับแคลเซียมทั่วไป ด้วยเหตุนี้ Grand Vita จึงดูดซึมแคลเซียมได้เร็วกว่าแคลเซียมทั่วไปถึง สี่ เท่า ช่วยฟื้นฟูแผลที่กระดูกและกระตุ้นขบวนการสร้างกระดูกให้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้แร่ธาตุใน Aquamin F ยังช่วยลดการอักเสบปรับปรุงอาการต่างๆ เช่นข้ออักเสบ ปวดบวมที่ข้อ ไม่เพียงแต่ดีต่อกระดูก แต่ยังช่วยปรับปรุงสมดุลกรดในกระเพาะอาหาร ปรับปรุงการย่อยอาหาร และลดความเสี่ยงของโรคทางเดินอาหารด้วยแมกนีเซียมและแร่ธาตุอื่นๆ อันที่สองคือผลิตภัณฑ์ Grand Vita ผสมผสาน Aquamin F กับเทคโนโลยีนาโนระดับโลกที่ทันสมัย เพื่อให้ดูดซึมเข้าเร็ว โดยไม่ต้องทำให้รู้สึกอึดอัดหรือแน่นท้อง เทคโนโลยีนาโนสามารถแยกสารอาหารสำคัญเช่น โอเมด ออร์แกนิก เอ็ม เอส เอ็ม มูฟา ให้เป็นประสิทธิภาพอนุภาพเล็กมาก เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการดูดซึมได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเข้าสู่ร่างกาย ช่วยลดการอักเสบ ลดการปวด และป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรคกระดูกและข้อ อันที่สาม คือผลิตภัณฑ์ทำจากส่วนผสม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ได้มาตรฐานออร์แกนิก หมายความว่าการเพาะปลูกจากธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมี เช่น ปุ๋ย ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า หรือฮอร์โมนเร่งการเติบโต ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญมาก และเป็นความแตกต่างที่สำคัญของ Grand Vita เมื่อเปรียบเทียบกับนมผงชนิดอื่นๆ ในท้องตลาด หากนมผงทั่วไปทำให้ระบบการย่อยการทำงานหนัก และทำให้ท้องอืดย่อยยาก Grand Vita แก้ปัญหานี้ได้ นมออร์แกนิกสีเขียวมีความอ่อนโยนและดูดซึมได้ง่าย จึงเหมาะกับผู้ป่วยทุกประเภท และด้วยโปรตีนจากพืชที่ได้จากธัญพืชนำเข้า เช่น อัลมอนด์ ข้าวกล้องแดง ข้าวโอ๊ต เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เม็ดมะขามป้อม วอลนัท ถั่วดำ Grand Vita จึงเป็นสารอาหารที่จำเป็นสำหรับกล้ามเนื้อกระดูกและข้อ ช่วยลดน้ำหนัก ช่วยลดการอักเสบ และโดยเฉพาะช่วยเพิ่มเส้นใยอาหารเพื่อปรับปรุงการย่อยอาหาร ต่อไปข้อที่สี่ คือผลิตภัณฑ์ Grand Vita ของเรายังมีวิตามินและแร่ธาตุมากกว่า ยี่สิบ ชนิด พร้อมทั้งมีโปรไบโอติกที่ช่วยในการย่อยอาหารได้ดีขึ้น ป้องกันหรือช่วยลดการตายของแบคทีเรียที่ดี และป้องกันรับแบคทีเรียที่เป็นอันตราย ทำให้ดูดซึมสารอาหารจากอาหารได้ดีที่สุด นอกจากที่กล่าวถึงขั้นต้นมาแล้ว เมื่อประเมินผลการใช้งานตัวผมยังให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมจากผลิตภัณฑ์ Grand Vita ของเรา อันดับแรกคืออะไร คือผลิตภัณฑ์ Grand Vita ของเราสามารถทดแทนอาหารมื้อเช้า หรือมื้อเย็นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นการดื่ม Grand Vita ทุกวันจะช่วยสร้างนิสัยรับประทานอาหารที่ดีและมีระเบียบ Grand Vita สะดวกรวดเร็วไม่เพียงให้สารอาหารที่ครบถ้วน แต่ยังช่วยเสริมสร้างสุขภาพอีกด้วย เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่มีเวลาน้อย แต่ยังต้องการรักษาสมดุลการกินอาหารที่ดี และมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ต่อไปคืออะไร คือผลิตภัณฑ์ Grand Vita ของเราช่วยเสริมสุขภาพกระดูกและข้อ และเสริมสุขภาพโดยรวม ด้วยแคลเซียมจากมหาสมุทร อความินเอฟ โอเวอร์แมป ออร์แกนิก มูฟา และส่วนผสมที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุสำคัญ Grand Vita ช่วยลดการอักเสบและรักษาแผลที่กระดูก ผลิตภัณฑ์มีผลดีและช่วยรักษาโรคข้ออักเสบ โรคข้อเสื่อม และมีปัญหาที่เกี่ยวกับกระดูกและข้อ และป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรคเหล่านี้ ข้อที่สาม คือ Grand Vita มีส่วนผสมจากโปรตีนจากธัญพืชที่มีดัชนี จี ไอ ต่ำ และเทคโนโลยีนาโนที่ทันสมัย ดังนั้นผู้ใช้ Grand Vita ต้องไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือด หรือลดไขมันในเลือด ตรงกันข้ามครับ Grand Vita ช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล ในร่างกาย และรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ด้วยเหตุนี้ผลิตภัณฑ์ของเราจึงดีต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน และทำให้เขามั่นใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ อันที่สี่ คือผลิตภัณฑ์ Grand Vita ใช้โปรตีนจากพืชไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ แต่ยังขับไขมันไม่ดีออกจากร่างกาย นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ของเรายังทำให้สารอาหารที่จำเป็นครบถ้วน สามารถกล่าวได้ว่า Grand Vita เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยม สำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ปัญหาข้อที่ห้า เมื่อเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Grand Vita ในระยะยาว ผลิตภัณฑ์ Grand Vita ยังช่วยให้ผิวพรรณของเราดูดีขึ้น ลดการเกิดออกซิเดชัน ชะลอขบวนการชราภาพของร่างกาย และสิ่งนี้ทำให้ผิวพรรณของเรามีชีวิตชีวาและแข็งแรงจากภายใน แล้วหลังจากที่พูดถึงแบบนี้เพื่อนๆคงสงสัยว่าควรใช้มันอย่างไรให้ถูกต้องใช่ไหมครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ผมขอแนะนำให้ทุกคนดื่ม Grand Vita สองแก้วทุกวันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยครับ แค่ผสมนมผง สามช้อนโต๊ะประมาณ สามสิบ กรัม ใช้น้ำอุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ที่อุณหภูมิ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียส หรือจะผสมกับสมูทตี้ผลไม้ที่ชอบก็ได้นะครับ วิธีการไม่ยากครับ นี่ครับ ชงใส่เข้าไป สามช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่ง สอง สามช้อนแบบพอดีพอดีนะครับ คน คนอย่างนี้นะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ น้ำก็จะเป็นสีเขียวอ่อนอย่างนี้นะครับ และรสชาติของ Grand Vita ต้องบอกเลยนะครับว่า หวานอ่อนๆ อร่อยและดื่มง่ายมากครับ เป็นนมธัญพืชที่ละลายได้ง่าย เมื่อดื่มแล้วคุณจะรู้สึกถึงรสหวานอ่อนๆครับ และแน่นอนครับ หากคุณดื่มผลิตภัณฑ์ Grand Vita อย่างต่อเนื่อง มันจะช่วยให้ร่างกายของคุณดูดซับสารอาหารนี้ไปทีละน้อย จากนั้นจะช่วยบรรเทาอาการปวดกระดูกและข้อบำรุงกระดูกและข้อให้แข็งแรงขึ้น และเสริมสุขภาพโดยรวมให้ดีขึ้นนะครับ และแน่นอนครับ เมื่อคุณใช้ผลิตภัณฑ์ Grand Vita อย่างสม่ำเสมอ คุณจะรู้สึกหลังขาหรือมือของคุณนะครับ จะทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และร่างกายของคุณจะแข็งแรงขึ้นครับ ผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์มากมายแบบนี้ ผมขอแนะนำให้ทุกคนลองนมจากธัญพืช Grand Vita สำหรับคนที่มีอาการปวดตามข้อและกระดูก ลงในเมนูอาหารประจำวันของคุณเลยนะครับ เพื่อดูแลสุขภาพกระดูกและข้อของตัวเอง นี่ถือเป็นทางเลือกที่ครอบคลุมในการรักษาสุขภาพให้ยั่งยืนนะครับ ป้องกันไว้ก่อนดีกว่ารักษาหลังจากเกิดโรค ให้ Grand Vita เป็นเพื่อนคู่คิดในการดูแลสุขภาพของคุณและครอบครัว ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้คุณมีชีวิตที่สนุกสนาน สุขภาพดีและมีความสุขครับ